อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณนะครับแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอย นะครับเด่นสามตัวบนนะครับเนาะ โอเคก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น สามตัวบนเนาะอ่ะสถิติก็ตามนี้เลยนะครับสามตัวบนออกสอง แปด หก สองตัวล่างออกหนึ่ง หก สี่นะครับวันนี้มาแค่แปด หกนะครับเนาะ เออนะครับส่วนนี้ก็ยังเดินต่อนะครับเนาะ มาแค่สองตัวนะครับอ่ะสูตรก็จะมีอยู่ว่านะครับ หลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกสองบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับเรามาเริ่มทำการคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก บวกสามเป็นสิบเก้าบวกสองเป็น ยี่สิบเอ็ด บวกสองเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยสามตัวบนออกเก้าเก้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามสามหลัก สามตัวบนนะครับคือเก้าเก้าหนึ่งนะครับ อ่ะมาหามจะมาแค่สองหลักเท่านั้นเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับสามบวกกันสองครั้งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสอง สองตัวล่างออกเก้าศูนย์นะครับสามตัวบนคือเจ็ดเก้าสอง สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ เจ็ดเก้าสองมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง บวกสองเป็นยี่สิบสี่ บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหกสองเก้านะครับ สองตัวล่างออกหกหนึ่งนะครับสามตัวบนคือหกสองเก้านะครับสูตรเราคิดคำนวณนะครับหกสองเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก บวกสองเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนออกสอง แปด หก สองตัวล่างออกหก สี่ครับวันนี้นะครับมาแค่ แปดกับหกเนาะนะครับไม่แตกนะครับแตกแค่สองตัวเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม บวกสามเป็นยี่สิบหกบวกสองเป็น ยี่สิบแปด บวกสอง เป็นสามสิบบวก สามสิบเอ็ดนะครับอ่ะเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เหมือนเดิมนะครับก็จะจับให้เป็นแนวทางเนาะ สาม หก แปด สาม หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สถิติ ฮานอย เด่น สามตัวบนนะครับ วันที่สิบหก นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปหนวดเนาะแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสามตัวบนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ